ว่าตัวเลขเนี่ยมันตัวบ่ใหญ่
อืม
อ่า
ตัวผ่านกลางเพราะเฮาเบิ่งได้นี่
อ๋ออืม
อืม
มาน้ำกันสามลูกเลยร้อยมาน้ำกันเลย
วันนี้นะครับตามแนวทางพ่อศูนย์สัปเหร่อ เลข ปู่ต้นโพ ครับเพราะว่าตูปู่ต้นโพนี่เป็น อ่าเป็นผู้สื่อสารกับพ่อศูนย์โดยตรงนะครับเนาะเฮากะอ่ามาต้องมาถามพ่อศูนย์ ว่าปู่ต้นโพนี่เพิ่นไป อ่าจังไดมาจังไดก่อนครับ เอฟ ซี ครับผม ว่า เอฟ ซี ก็ตั้งตารอคอย มาแต่นานเนาะครับเนาะอยากฟัง อ่าย้ำปู่ต้นโพนี่เพิ่นมาย้ำตัวใดให้แน่ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ ขอย้ำนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับพี่ผมสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อครับผม พ่อศูนย์ครับ ตามแนวทางของปู่ต้นโพ
อืม
นะครับเนาะเพราะว่าได้ยินว่าปู่ต้นโพไป สีลงไปไต่วันที่สิบสอง
อืม
ไปแล้ว
ไปแล้วบ่
ฮะ
มาแล้ว
มาแล้ว
โอ้
เออ
โอ้
มาเขาว่าให้ เอาไว้ แล้วท่านเพิ่นว่าน่ะ เขาให้มาแล้วเจ็ดสิบสี่งวดแล้ว
โอ้
ให้มาแล้วเจ็ดสิบสี่งวดแล้ว
เออให้
ถือมากบ่พอ
ถือมาเจ็ดสิบสี่งวดนี่ละงวด ที่เจ็ดสิบสี่ว่าท่านเพิ่นว่าน่ะ
โอ้โอ้ คือ
บัดนี้ มาแล้วก็เลย มาเมื่อคืนเขามาหา
อืม
อืม
ขึ้นว่านกับเขามาสามคืนเรียนกันแล้ว
ครับ
ครับผม
เลขตัวปล่อยเก่าก้อนนั่นก็คือ เอาไว้สักก้อน
อ่า
เนี่ย
อืม
คือหกหาสองกับสี่หา
ครับ
อ่า
บาดนี้เมื่อคืนนี่มามาเปลี่ยน
เออ
เออ
เปลี่ยนมันเป็นเลขเปลี่ยนแล้วว่าท่าน
โอ้
เปลี่ยนตัวไหนล่ะ หก เก้าสี่ว่าท่าน
โอ้ เอาเลขเปลี่ยนหมดเลยตัวนี้
เออ แต่ว่าเอาตัวต้นน่ะมันคือหกคือเก่านั่นล่ะ
อืม
โอ้
หกเก้าสี่แต่ว่าสี่จิตคือเก่านั่นล่ะ เปลี่ยนแต่เก่าซื่อ
เออ
อืม
โอ้เพิ่นไปมาเมื่อคืนนี่มาคุยกันกับพ่อเลย
มาคุยกันอยู่
อืม
นี่ละเพิ่นวางจันละ
นั่งคุยกันอยู่เด็กปานใดล่ะพ่อเมื่อคืนนี่
โอ้ยประมาณ หาทุ่มกว่านี่ละ
โอ้
ยังหนีจากกัน
อืม
ว่าเพิ่นว่าน่ะเพิ่นว่าก็สิ่งนี้น่ะ มันล่มมาว่าท่าน
เออ
ปู
ย่านล่ม
โอ้
โอ้ปูเพิ่นย่านลม
เออเป็นผีก็ย่านล่มบอกว่าท่านว่า
อ่า
เออ
โอ้ย่านตัวสันห้ามไปพัดสาราเพ่ว่าท่าน
เออ
โอ้เพิ่นกำลังสร้าง
เออกำลังกำลังตั้ง
อืม
เสาขึ้น หกสิบสองต้น
อืม
ฮะ
หกสิบสองต้น
เสาหกสิบสองต้น
อืม
ตั้งขึ้นแล้ว
สร้างขึ้นแล้ว
อ่า
โอ้มันสิเฮ็ดไงเสียว่าซั่นเดียว
เออ
เออ
โอ้เสียแขกมาว่าท่านเพิ่นว่าน่ะยังเป็นบุญเป็นการเป็นงานว่าท่าน
ปาดโท ครับผม
เออ ข้าหมูข้าพวกมาวะติ
เออ เพิ่นน่ะ
อืม อ
แต่ว่าเพิ่นไปแล้วล่ะ
ื ม
ของสลากก็ไปแล้วมาแล้ว
โอ้
อืม
แต่ว่า
ไปมาหมดแล้ว
มาเหมือนแล้วแต่ว่าได้ตัวนี้มาอันแล้ว
เออ
เห็นคักเต็มตาเลยว่าท่าน
โอ
อืม้ ตัวไหนพอเต็มตา
อืมตัวหกเก้าสี่นี่ล่ะ
โอ้หกเก้าสี่
เอ้ยเต็มตาเลยว่าท่าน
โอ
เห็น้คักอีดีงวดดีว่าท่าน
อืม
คือเห็นอยู่กองสลากมันบ่พอ
เออกองสลาก
โอ้ หก
มันไปบ่มีคนหรอกว่าท่าน
เก้าสี่ โอ้หกสี่เก้าสี่ ตัวเดียวกัน
หกเก้าสี่ อ่าไปเต้ลงไปใต้นี่เขาว่าน
อืม
ถือมาจากงวดแล้วก็พอ
เจ็ดสิบสี่
โอ
เจ็ดสิบสี่
้
นี่จะลงสี่
โอ้
อืม
อืมแต่ว่าสามตัวนี่เปลี่ยนจากหกหาสองมาเป็นหกเก้าสี่
เก้าสี่
อ่า
อืม
หกห้าสองคือเลขฝันเพิ่น
เออโอเลขฝันปูโอ
เออ
เออเรียก้ เรียกฝันปูโป้ที่หรอก
อ่า
เออ
เลขฝันเอา
โอ้อันนี้เลขเลขกองฉลากตัวนี้
เออเออตัวนี้กองสลากนี่
เลขกองสลาก
โอ
อ่า
เก้าสี่หกเก้าสี่
้ ครับ อืม
กองสลาก
เขา
อืม
ถือมาแล้วเจ็ดสิบสี่งวดเขาให้ตัวไหนมาพอ
ฮะ
เขาให้ตัวไหนมา
ตัวนี้แล้ว
อันลงไปใต้เนี่ย
เออลงไปใต้
เขาถือแล้วเจ็ดสิบสี่งวด
เออให้ตัวว่าจังแท่นตัวเดียวเลย
เต้
นี่
อ่า
โอ
ตัวอื่นบ่มีเลย
้
เอองวดนั่น ไปไต่ม่านว่าเขาถือว่าสามสิบสอง
เออ เออผัดให้ห้าสองมา
อ่า
อ่าแม่นบ่ล่ะ
เออ
อ่างวดนี้ถือเจ็ดสิบสี่งวด
อ่า
เออ
อ่า
บอกว่าถือแต่เจ็ดสิบสี่งวด
บอกเท่านั้น
บอกเท่านั้น
เออบ่ได้บอกไปหลายความ
อ้าวเจ็ดสิบสี่คือไปใต้มา
อืมลงใต้
อ่าลงใต้ แต่ว่าเลขกองสลาก หกเก้าสี่
หกเก้าสี่
อืม
เลขกองสลากเนี่ยหกเก้าสี่
โอ้
อ้าว
หกเก้าสี่
เลขเปลี่ยนครับอีพี่ครับผมอืม
อ่า
เปลี่ยนจากว่ามันฉีกแข็งแข็งอยู่มือนั่นเปลี่ยนตัวได้หรอ <laughs> ใช่ละเออโอ้เปลี่ยนจากหกหาสอง
อืม
อ่ากับอันเอียงล่ะเลขล่าง
สี่ห้าสี่ห้า
สี่ห้า
อ่า
อ่า
เพิ่นให้ไว้คือเลขฝันเพิ่นให้ไว้ต้องวด
เออเลขอันเลขฝันปูโพนั่นนะ
ครับผม
อืมบาทนี้เป็นเลขมาจากกองสลาก
อ่า
กับเลขมาจากใต้
มาจาก
เห็นจังสั้นเพราะว่ามันเฮี้ยงกันมาเลย
โอ
โอ้
ลูก้ปิงปองลอยมาสามสามหน่วยลอยมาเลย
เออ
เออ
หน่วยแรกมาหก
เออ
เออบาดนี้หน่วยสองมาเก้า
โอ
ครับ
หน่ว้ยสามเนี่ยมาสี่
โอ
แต่ว่าเป็นตัวแดงหมดทั้งทิศสามหน่วยสามหน่วยน่ะ
้
เออสามหน่วย
เออครับ
แดงทั้งปิงปอง
โอ้แดงถึงปิงปอง
อืม
เออ
เลย
แดงมาเลย
อ่า
ปิงปองธรรมดามันสีขาว
ครับผม
เออ
อันนี้มันแดงมาหมดทั้ง
โอ้
สามหน่วยเลยท่าน
อ่า
เล่าวาน
เออ
ตัวเลขเมืองเกิงมาลอย
เออ
เออมันเกิ่งแดงก็แต่ว่าตัวเลขเนี่ยมันตัวบ่ใหญ่
มาเลย
เออ
อ่า
ตัวผ่านกลางเพราะเฮาเบิ่งไรนี่
เอออืม
อืม
มาน้ำกันสามลูกเลยร้อยมาน้ำกันเลย
โอ
โอ้
ลูกลูกลูกมากก้อนเนี่ยมันหกมา
้
อ่า
อืม
แดงจึงครึ่งมา
เออ
ลูกสองนี่มันเก้า
เออ
ลูกสามมันสี่
โอ
อืม้
แล้วว่าน่ะ
ครับผม
มันแมนบ่น่ะแมนจังได๋ก็แมนด้วยท่าน
โอ
โอ้
้
เพราะว่าเห็นคักละให้ว่าท่าน
โอ้
อ่า
แล้วว่าจังที่
โอ้แล้วเราก็ยืนยันเลย
เออยืนยันได้งวดนี้แล้วว่ายืนยันไว้โลดว่าท่าน
อืม เออ
โอ้โหดแล้วโหดแล้วพี่น้อง
แล้วสิเอาให้เขาให้เขาแล้วว่าท่าน
อ่า
สามตัวเด็กคือเลยสิวันนี้พี่น้อง
อืม
เอฟ ซี โค้งสุดท้ายบ่
อืม
ยังบ่ฮู้คือกันแล้วจักสิ
อ่า
บ่ยังบ่ฮู้หรอก
อืม
อ่า
ไปหายไปเอาง่ายๆว่าเลขเปลี่ยน
อ่า
เออ
เรียกเปลี่ยนที่จริง
เปลี่ยนกับบ่เปลี่ยนหนีเก่า
เออ
บ่หนีเก่า
อ่า มีเลขฝันกับเลขกองสลากเพิ่นพี่น้อง
แต่ว่ามันบ่ก็บ่ทันใกล้มือเนาะ
เออ
อ่า
เนี่ย
มื้อมื้อนี้ก็เพิ่งวันที่สิบเนาะพ่อ
เออวันที่สิบหนึ่ง
อืมเอา
เจ็ดสิบสิบเอ็ดสิบห้าเนาะสิบหก
เออ
อ่า
บ่แน่นอนหรอก
ครับผมเกิดเข้าไปญาติกันอีกยุ่งอีกแล้วบัดนี้
อ
เออ
อืมื
ม
ภูมิใดแข็งภูมินั้นเป็นญาติให้ออกของเจ้าของเลยเนาะ
อ่า
เอ้ยมันเอาไปกินกับเป็นนี่
อืม เออ
อืม
เดี๋ยวเราหอบสี่หอบ
ครับผม
อืม
เลยบ่เห็นคนก็ลอยเข้าไปทางในไว้ท่าน
โอ
เออ
ละวานน่ะ
้
อืม
ลอยเข้าไปทางในก็เห็นรูปพอดีไปนั่งปั๊บลงก็แม่นไหลมาเลยไว้ท่าน
เออไรไม่เห็นเล้ย
โอ
เออไหลมาที่แรกไหลเลยแดงจึงครึ่งจึงครึ่งจึงครึ่งไว้ท่าน
อืม โอ้
แดงถึงลูกนั่นล่ะ
เออ
เออ
ลูกปิงปองนั่นล่ะแดงมาเลยแดงมากก็ว่าเป็นเลขหก
อืม
โอ้
เออลูกสองมานี่ก็แดงมาคือกัน
ครับ
อ๋อ
เป็นเลขเก้า
โอ
เออ้
อันสามมานี่ก็แดงคือกัน
ครับ
เป็นเลขสี่ว่าท่านโอ้มันก็หกเก้าสี่ว่าท่าน
อู้ พี่น้อง
โอ
ป๊า
แล้วก็ตีไว้
้
ดโถ
นะ
อืม
ปับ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 
อืม
เออมันแม่นบ่ล่ะปูห้วยคักอีหลีดิเบิ่งคักอีหลีดิมันบ่มีคนเบิ่งคักคักแล้วจังมาว่าท่าน
ปับปับ
อืม
เราเว้าเมื่อคืนนี้
อืมครับผม
ครับ
คักแล้วจังเลย
อื
เอาคักกะคักว่าซั่นล่ะอย่าให้ปล่อยอันนั้นเด้อ
เออ
เอฟ ซี เพิ่นมานี่ว่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังว่าหั่นเราก็รับ
อืมเออ
เราก็วางที่ละ
เออรับปากเลยว่าเถอะ
เออว่าบ่เป็นหยัง
เออ
หกเก้าสี่
อืม
เข้าซีนี่ล่ะ
ไปอย่า
อ้าว
เราว่าน่ะ
เอาคัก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 พี่น้อง
แต่ว่าเราเว้าแบบนี้
อืม
หกกับสี่มันโอ้หกกับเก้ามันตัวเดียวกันเด้อว่าซั่น
โอ
เออ
เราว่าน่ะ
้
อืม
อืม
ให้พิจารณาเบิ่งเอาว่าซั่น
อืม
อืม
อ่า เอามันง่ายๆนึงดอกพี่น้อง หกสี่เก้าสี่นึงเนาะพอเนาะ
อืม
เออเท่านั้นนึงเนาะ
อืม
จะพิจารณาเอา
อืม
เขียนใส่ตัวเดียวกัน
อื ม
เจ้าก็ว่าอย่างซั่นล่ะแล้วก็บอกคักอีหลีงวดนี้
อืม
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 คักก็ชุงวดอยู่
โอ้ ปาโต
โอ้
แล้วก็ว่าสิว่าว่าบ่ให้ผิดเป้าหรอกงวดนี้
อ่ะ คักก็สุงวดก็สิพอ
เออคักก็ชุงวดแล้วว่าน่ะ
ปาโต
มันเห็นคักอีหลีว่า
เออ
บ่มีคนก็เห็นคักเห็นตัวแดงจึงครึ่งมาว่า
แต่งวด
โอ
ซั่น
แสดงว่ามีโอกาสสามตัวตรงตัวนี้
้
เออมีโอกาสอยู่ว่าซั่นแล้วว่าน่ะ
อ่า
อืม
เพราะว่างวดนั้นสามตัวสลับเนาะ
แม่นอืม
อ่า
โอ้ยคุยกับคักอีหลีนี่
อืม
ถ้าแม่นบ่ล่มนี่สิเหลือเติบอยู่หกทุ่มพู้นแล้วจัง้สิหนีจากกัน
โอ อืม
โอ้ล่มมากกว่า
ล่มมาก่อนย่านล่มไปเฝ้าเมีย
โอ้
สั่งไว้สิมาใหม่ดอกว่าซั่น
อืม
จากมื้อใดวุสิมา
เออ
อืม
บ่มื้ออื่นกับมื้อฮื้อนี่ล่ะ
โอ้ แต่ว่าต้องเกาะติดสถานการณ์อยู่เรื่อยๆตัวเดี๋ยวพอ
ว่ามาเรื่อย
อ่า
หน้าบางที่ก็บ่มาผมก็เรียกเอา
เออ
อืม
เรียกมาถาม
โอ้
ตั้งขันหาขึ้นแล้วก็เรียกเรียกแล้วก็มาโลดดอกบ่พอชั่วโมงมาฮอด
เออ
อื
อืมเอา
ม
มาก็มาฮอดมายืนอยู่เฮียนก็เชิญเขาในเฮียนแล้วบ่เข้าก็เว้ากันอยู่นอกโลด
เออ
อืม
เพราะว่าในเฮียนมันเข้าบ่ได้
หลายใบกดไป
อ่า โอ้
อืม
ปวดแล้วปวดแล้วพี่น้องคักก็สามตัวสลับคุณคักก็งวันนั้นอีก
เออ เออคักกงวด
อืม
ว่างหันอีกมันบ่อืม
อ่าทั้ง บน
หกเก้าสี่เด้อครับ เอฟ ซี ครับผมพอไว้เขียนผิดอ่าไปเขียนยังไงเป็นเก้าหกสองของเพิ่นก็เลยเอาติดไว้หันละครับ เอฟ ซี ครับ ส่วน <laughs> มากเลขลงนี่เนี่ยมัน <laughs> หกเก้าสี่นะครับเนาะหกห้าสองตัวเก้าหกสองเขียนผิดนะครับเด้อก็เลยเป็นเลขหลายตัวที่จริงแล้วมีแค่หกห้าสองกับหกเก้าสี่แล้วก็มีอ่าหนึ่งสองอ่าแล้วก็มีหกสองมีเจ็ดสี่เท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผมอืมอ่าพอไว้นี่เขียนผิดอีกแล้วว่าสันว่าอ่าก็ถือว่าอ่ามันก็ความผิดพลาดเกิดขึ้นในเนาะครับเนาะแต่ว่าก็อย่าลืมแล้วมันตัวเดียวกันครับหกสองหกสองเก้าสองมันตัวเดียวกันครับ เอฟ ซี ครับผมอ่าเป็นสองตัวนะครับเนาะอ่าโศกมานำด้วยเป็นเศรษฐีนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม